สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ก็ต้องพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวนะครับหนีไม่พ้นเรื่องแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ก็เล่นเอาหัวใจแทบจะวายเลยนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมี คลื่นยักษ์สึนามิเข้ามาที่ ฝั่งไทย ที่จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับแล้วก็จะมี ผู้เสียชีวิตกี่คนนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปพอถึงช่วงประมาณ 19 นาฬิกาประมาณ 20 นาฬิกาพอเขายกเลิกคำเตือนก็รู้สึกดีนะฮะรู้สึกดีว่า ตกลงแล้วจะไม่มีภัยพินาศที่แย่เหมือนคราวที่แล้วจริงแล้วคราวที่แล้วเป็น เหตุการณ์ที่ไม่มีวันลืมนะฮะถ้าคุณย้อนกลับไปดูเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ อยู่ในทะเลทาง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตราในปี 2547 เนี่ยตอนนั้นมีคนเสียชีวิต ทั้งหมดเนี่ยนะฮะใน 14 ประเทศด้วยกันนะฮะ 14 ประเทศนะฮะคราวนั้นที่ เป็นเหยื่อของสึนามิ หลายๆประเทศในทวีปแอฟริกาหลายๆประเทศในทวีปเอเชีย หนักๆก็จะมี ที่อินโดนีเซียนะฮะที่ประเทศไทยนะฮะที่ศรีลังกาตอนนั้นโดนกันไปเต็มๆเนี่ยเสียชีวิต 230,000 คน นะฮะ 230,000 คนนะนั่นคือเหตุการณ์ ครั้งใหญ่ในปี 2547 เพราะฉะนั้นพอมาถึงครั้งนี้พอไม่มีสึนามิ แบบที่มีผู้เสียชีวิตก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับคราวนี้อย่างไรก็ดีชี้ให้ดูนิดนึงว่านักวิชาการหลายท่านก็บอกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุด ที่อยู่ทางทิศตะวันตกนะฮะของเกาะสุมาตราเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าถ้าเป็นแผ่นดินไหว ที่รุนแรงแล้วถ้ามีคลื่นสึนามิจริงๆแบบแรงๆเนี่ยอย่างน้อยก็จะมีเรียกว่าเกาะกำบังเป็นเกาะสุมาตราคือพูดง่ายๆไม่ได้อยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราโดยที่ไม่มีเกาะสุมาตรานั้นบังอยู่ อย่างไรก็ดีนะครับถ้าดู ที่ที่เป็นจุด epicenter เนี่ยแล้วคุณดูประเทศที่อยู่ล้อมรอบบริเวณนั้นแล้วถ้าคุณไปดูซ้ายไปกว่านั้นอีกเนี่ย คุณจะเข้าใจแล้วว่าในที่สุดแล้วถ้าเป็นสึนามิเนี่ยมันจะกระทบไปถึงแม้กระทั่ง โซมาเลียแม้กระทั่งเกาะซีเชลส์แถวแอฟริกานะฮะมอริเชียสนะฮะ มาลดีฟส์เขาเตือนไปถึงมาลดีฟส์ด้วยคราวนี้นะฮะมาดากัสการ์นะฮะเยเมนนะฮะคอโมเรสทันซาเนียโมซัมบิกเคนยาแอฟริกาใต้เขาเตือนหมดเลยเมื่อวานนี้ถ้าเกิดเป็นแผ่นดินไหว แบบ แนวตั้งนะหรือเป็น Mega Thrust Earthquake คราวนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเมื่อวานนี้ก็พยายามทำได้อย่างเต็มที่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะฮะเพราะว่า ในขณะที่นายกรัฐมนตรีนั้น ร่วมในพระราชพิธีอยู่นะฮะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะมันเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจว่าในที่สุดแล้วตอนนั้นนายกรัฐมนตรีสามารถออกจากพระราชพิธีได้ทันทีทันใดเลยหรือไม่นะฮะสามารถเรียกประชุมคณะรัฐมนตรี ด่วนทันทีเลยภายใน เวลา 5 หรือ 10 นาทีได้หรือเปล่านะครับในอนาคตนี่เป็นเหตุการณ์ที่จะสร้างบรรทัดฐานใหม่ สำหรับสื่อมวลชนด้วย นะครับว่าตกลงแล้วจะสามารถยกเลิกการถ่ายทอดสดทีวีพูลได้ทันทีนะฮะแล้วเข้าไปสู่การรายงานข่าวได้เลย หรือในที่สุดจะเป็นการรอจังหวะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ หลายๆช่องพูดง่ายๆนะฮะก็คือรอ TPBS พอ TPBS ตัดก่อนก็เลยตัดตามนะนี่เป็นประเด็นที่น่าวิเคราะห์ในมุมที่ว่าตกลงแล้วในอนาคต ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยจะสามารถตัดเลยได้หรือไม่วิจารณญาณอยู่ที่ผู้บริหารของสื่อแต่ละช่องนะฮะไม่ได้อยู่ที่ทีวีพูลนะฮะถ้าไปดูเนื้อหาทางกฎหมายที่กำกับ การทำงานเวลาการถ่ายทอดสดพระราชพิธีแบบนี้นะฮะนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อม ซึ่งต้องยอมรับเมื่อวานนี้การอพยพคนนั้นถือว่ามีความเพียบพร้อมทีเดียว สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือในอนาคตถ้าเกิดคราวหน้ามีแผ่นดินไหว เดี๋ยวคนที่เขาอพยพหนีกันคราวนี้เขาจะบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แผ่นดินไหวแบบคราวที่เกิดสึนามิ มันเป็นแบบคราวนี้ก็เลยไม่ต้องหนีไม่ต้องอพยพกันนะหวังว่าไม่เป็นอย่างนั้น หวังว่าครั้งนี้เป็นการซ้อมจริง แล้วคราวหน้าถ้าเกิดมี Mega Thrust Earthquake แรงขนาดนี้ หวังว่าทุกคนนั้นก็ต้องเตรียมการอพยพเหมือนเดิม ไม่ใช่บอกว่าครั้งนี้ไม่โดนแล้วครั้งหน้าก็คงจะไม่โดน หวังว่าไม่คิดอย่างนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่น่าศึกษาดูก็คือแบบลักษณะของแผ่นดินไหวนะฮะจะให้ดูกราฟิกหน้านี้นิดนึงเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เมื่อวานนี้ไม่มี สึนามิแบบที่เราเคยเห็นในปี 2547 แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้เป็นแผ่นดินไหวแบบ strike slip นะฮะด้านซ้ายสุดนะฮะคือเป็น แนวนอนนะครับซึ่งไม่มี water displacement มากนะฮะ น้ำก็เลยไม่มาแรงจำนวนน้ำที่มาก็ไม่เยอะ คราวนี้แผ่นดินไหวตามปกติเนี่ยจะเป็นแบบตรงกลางนะที่คุณเห็นนะฮะ normal นะฮะ ด้านขวาเนี่ยเป็นแบบที่เกิดในปี 2547 นะฮะซึ่งถ้าคุณย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยมีแผ่นดินไหวแบบ ที่รุนแรงเกิน 9 ริกเตอร์เนี่ยเกิน 9 ริกเตอร์ตั้งแต่คริสตศักราช 1900 เนี่ยนะฮะตั้งแต่ 1900 จนถึง 2012 เนี่ย 112 ปีเนี่ย มีแผ่นดินไหวที่แรงกว่า 9 ริกเตอร์เพียงแค่ 6 ครั้ง นะฮะ 6 ครั้งทั้งหมดนั้นเป็น Mega Thrust Earthquake แบบด้านขวาหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยความที่ไม่แรงเกิน 9 นะฮะ ความที่ไม่แรงเกิน 9 1 เป็น สิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นแล้วว่าโอเคอาจจะไม่ใช่ Mega Thrust Earthquake เพราะ Mega Thrust Earthquake นั้น แรงมาก เน้นอีกครั้งว่า 6 ครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เขาวัดกันได้ตั้งแต่ปี 1900 จนถึง 2012 เนี่ย ที่แรงเกิน 9 เป็น Mega Thrust Earthquake ทั้งนั้นนะฮะก็เป็นอะไรที่หวังว่าในอนาคตถ้ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีก ก็ไม่ใช่ Mega Thrust Earthquake เป็นแบบ Strike Slip แบบเมื่อวานนี้ แต่ว่านั่นคือสิ่งที่ต้องระวังไว้ในอนาคต ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ แนะนำหนังสือ2เล่มนะครับวันนั้นได้พูดถึงเรื่องของสยามปัตตานีนะฮะแนะนำหนังสือเล่มนี้เรียบเรียงโดยคนที่เป็นบรรณาธิการเองก็คือรองศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขนะฮะ รองศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขเนี่ยได้มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับผมไว้นะฮะผมก็เลยมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้นิดนึงน่าลองอ่านดูอาจารย์เท้าความถึงประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยและที่มาของความเป็นจังหวัดปัตตานีคือปัตตานีอยู่ดีๆเนี่ย มาเป็นจังหวัดของราชอาณาจักรไทยในปัจจุบันเฉยๆง่ายๆ หรือ มันผ่านการล่าอาณานิคมโดยสยามคือสยามไปผนวกปัตตานีเข้ามา จากอีกราชอาณาจักรหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านั่นคือที่มาของปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือไม่อดีตปัจจุบันและอนาคตจะได้เข้าใจถึง สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะก็อันนี้น่าลองอ่านดูนะฮะไม่ได้แจกนะฮะผมมีอยู่เล่มเดียวอาจารย์เพิ่งให้ผมมาผมก็ต้องเอามันอ่านก่อนนะฮะยังแจกไม่ได้ ความมั่นคงร่วมสมัยนะฮะ Contemporary Security อันนี้เป็นการรวมบทความที่ นักเรียนนักศึกษาของอาจารย์สุรชาติได้เขียนอาจารย์สุรชาติในฐานะเป็นบรรณาธิการหรือผู้เรียบเรียงก็รวมมาทั้งหมด ความมั่นคงร่วมสมัย Contemporary Security นะฮะ ยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ Facebook นั้นมีบทบาทอย่างไรในเรื่องของการที่เปิดโอกาสให้คนสามารถเป็นภัยคุกคามต่อรัฐมากขึ้น Contemporary Security อันนี้ก็อีกเล่มหนึ่งนะฮะของอาจารย์ สุรชาติบำรุงสุขนะฮะ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดู ดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ฮะเตรียมตัวที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หรือไม่นะฮะเดี๋ยวมาฟังคำพูดในงาน ที่นิด้าของดร.สมคิด เวลาเรานึกถึงซูเปอร์สตาร์นักการเมืองที่อยู่ในกลุ่มบ้านเลขที่111เนี่ยนะฮะบางทีคุณก็จะนึกถึงคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภคุณเนวินชิดชอบคุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณสุรเกียรติเสถียรไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คือคุณก็นั่งคิดไปถึงคนนู้นคนนี้ทั้งหมดแต่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเมื่อถึงวันที่1มิถุนายน ปีนี้เนี่ย มันจะมีคนที่เป็น111แบบที่กลับมาแล้วสามารถเข้ามาเล่นการเมืองได้ นะฮะ แล้วก็มี111ที่ สามารถกลับมาแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะฮะมันมีคล้ายๆแบบของเป็น2กลุ่มนะฮะคราวนี้คนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสำหรับประเทศไทยเนี่ยปัญหาก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีที่จะทำให้ตนเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี ไปอยู่ประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ไปอยู่เพื่อไทยก็ไม่ได้ ไปอยู่กับคณะรัฐประหารมันก็ไม่มีจังหวะคือไม่รู้จะไปอยู่กับใครดีนะฮะหนึ่งในคนนั้นก็คือดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในยุคของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ถ้าจะพูดถึงคนที่ได้ผงาดขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ทางการเมืองมากที่สุดในยุคของคุณทักษิณ ถ้าไม่ใช่ร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ ก็ต้องเป็นท่านนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นดรสมคิด ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องจับตาดู อย่างใกล้ชิดว่าจะกลับมาอย่างไร เพราะว่าดรสมคิดนั้นมีโอกาสมีความน่าเชื่อถือมากพอจากสังคมกระแสหลัก นะผมไม่ได้บอกว่ามีความสามารถมากพอนะฮะแต่ผมบอกว่ามีความน่าเชื่อถือมากพอจากสังคมกระแสหลัก ในประเทศไทย จากกรุงเทพมหานคร จากสื่อกระแสหลัก คือพูดง่ายๆสื่อกระแสหลักและกรุงเทพมหานคร are drinking the Kool-Aid โอเค so วันนี้ลองฟังดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์แสดงวิสัยทัศน์ที่นี้ด้า นะฮะลองฟังดูฮะ
ในขณะนี้เนี่ย โลกเนี่ยมันกำลังพัฒนาไป มันกำลังมีกระแสเกิดขึ้นมาสองกระแส ซึ่งเราต้องจับตา กระแสที่หนึ่งเนี่ย ในเรื่องของ geopolitics ของโลกเนี่ย มันมาถึงจุดที่ ประเทศไทยเนี่ย น่าจะมีโอกาสสูงสุด จากการที่เอเชียเนี่ยเติบโต แต่เอเชียเติบโต อาเซียนเป็นจุดสนใจ การลงทุนข้ามจะไหลมาเทมาสู่อาเซียน มันขึ้นอยู่กับว่าเรา เตรียมตัวของเรา ให้เหนือกว่าชาติเพื่อนบ้านเขายังไง เพื่อให้กระแสลงทุนนั้นมาที่เราแทนที่ไปที่อื่น แทนที่ไปมาเลไปเวียดนามไปอินโดนีเซีย ทำยังไง มันมีการแข่งขันกัน ในขณะที่เราประกาศว่าในปี 2015 เราจะเป็น AEC เต็มรูปแบบ อันนั้นเนี่ยหมายความว่า ความคิดอ่าน mentality การมองโลก ทางด้านธุรกิจ และการแข่งขันเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนหมด มันก็เหมือนกับนวัตกรรมอย่างหนึ่งขึ้นมา เดิมทีเรามองแค่เมืองไทย แต่พอมันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา landscape ของการแข่งขันเนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลย ลูกค้าก็เปลี่ยน คู่แข่งก็เปลี่ยน กฎเกณฑ์แข่งขันก็เปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนหมด ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่พ่อค้าธุรกิจนั้นส่วนใหญ่แล้วเก่งแต่ในบ้าน มีไม่กี่ประเทศที่สามารถก้าวข้ามพรมแดนไปค้าขายรบราฆ่าฟันกับต่างประเทศได้ จุดนี้เป็นจุดอ่อนของประเทศไทย ไม่ใช่จุดแข็ง ท่านไปทำนักธุรกิจ
สังเกตไหมครับว่าการเมืองมันอยู่ที่ฟอร์มสังเกตไหมครับว่าเวลาคุณจะกล่าวสุนทรพจน์
เขาทราบดี ประเด็นอยู่ที่ว่าจุดอ่อนประการที่หนึ่ง
ให้ทุกคนรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นคุณต้องกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็มีเนื้อหาคำพูดออกมาที่ คนฟังทุกคนนั้นรู้อยู่แล้ว นะฮะผมไม่ได้ว่าอะไรดรสมคิดแล้วผมคิดว่าท่านมีโอกาสที่เป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตจริงๆแต่ว่าไม่รู้เป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่ทุกครั้งที่ผมฟังคนที่เป็นแคนดิเดตนายกพูดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นดรสมคิดหรือไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอีก10ท่านเนี่ย ส่วนใหญ่จะพูดในสิ่งที่ทำให้คนที่ฟังอยู่รู้สึกฉลาด คือพูดง่ายๆคนที่ฟังอยู่นั้น ฟังแล้วรู้สึกว่าตนเองรู้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่นะฮะก็แต่ว่านี่คือความเป็นจริงของการเมืองไทยฮะ ฟอร์มคือสิ่งที่สำคัญอีกคนที่ฟอร์มจัดที่สุดนะฮะแต่ว่าพูดอะไรออกมาแล้วผมไม่เคยรู้สึกว่าผมฟังเสร็จแล้วผมฉลาดขึ้นเลยก็คือดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ ดร.สุรินทร์พิศสุวรรณฟอร์มจัดยิ่งกว่าดร.สมคิดอีกนะฮะแต่ว่าผมฟังดร.สุรินทร์พูดแต่ละเรื่องผมฟังพูดเสร็จตกลง ผมไปดูคิดเล่นเห็นต่างสนุกกว่านะฮะอย่างไรก็ดี นี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ปัญหาสำหรับดร.สมคิดก็คือว่าตกลงแล้วจะไปอยู่ที่ไหนดี ภูมิใจไทยก็แทบจะไม่มีแล้ว เพื่อไทยก็มาไม่ได้ ประชาธิปัตย์ ถึงแม้ว่าหัวหน้าพรรคตัวจริงของประชาธิปัตย์เอา ผมคิดว่าคนอื่นในพรรคก็คงจะไม่ยอมรับคนนอก ต้องรอรัฐประหารครั้งต่อไป คู่แข่งก็จะมีหลายคนมากเกินไป ก็คงต้องรอต่อไป พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมาดู Daily Quote กันครับอยากรู้ไหมครับว่ารายได้ของผู้ประกาศที่ดังๆในสหรัฐเนี่ยนะฮะกี่ล้านเหรียญต่อปีกี่ล้านเหรียญต่อปีนะฮะแมตต์ ลาวเออร์ผู้ประกาศผู้ร่วมดำเนินรายการ The Today Show NBC The Today Show ก็เทียบเท่าเรื่องเล่าเช้านี้แล้วกันนะฮะ รายได้นะฮะในดีลใหม่เนี่ยเขาเซ็นเนี่ยนะฮะ25 ล้านเหรียญสหรัฐ ต่อปี คูณ 30 ประมาณ600 ล้านบาทนั่นคืออาชีพเดียวที่ผมทำอยู่นะฮะผมก็โอเคนะฮะการประกอบอาชีพของผมก็รายได้ก็โอเคแต่ว่าโอ้โห600 ล้านบาทต่อปีนะฮะมันอีกโลกหนึ่งจริงๆฮะ นะอยู่ผิดประเทศสงสัย แต่อยู่เมืองไทยก็โอเคฮะก็ ฐานะไม่แย่ โอเคไปดู Daily Quote กันในวันนี้นะจริงๆแล้วที่มาก็คือบทบันทึกของคุณเจริญกนกรัตน์ตอนซากามิโอโนะกวางโจในความทรงจำจากหนังสืออำนาจ คือคุณเจริญกนกรัตน์เนี่ยเขาได้มาแล้วเขาได้มาเขาบอกว่าดร.ปรีดีพนมยงค์เคยพูดด้วยว่าคำว่าประชาธิปไตยนั้นมักจะเข้าใจความหมายกันผิดๆประชาธิปไตยแปลว่าประชาชนเป็นใหญ่ แต่มันมีต่อไงฮะมันมีต่อดร.ปรีดีพูดต่อไปอีกซึ่งเดี๋ยวโควตที่ต่อกันเนี่ยผมจะไปพูดในอนาคต ดร.ปรีดีพูดเกี่ยวกับการทำงานของสสด้วยนะแต่เล่มนี้น่าสนใจเรื่องอำนาจนะฮะ คุณเจริญกนกรัตน์ Daily Pick วันนี้จะพูดเรื่องนาฬิกานิดนึงนะฮะเพราะใน New York Times เขาเขียนเกี่ยวกับผู้นำศาสนาในรัสเซีย Patriarch Kirill the First ผู้นำของ Russian Orthodox Church ในรัสเซีย ภาพที่เขาใส่ในเว็บไซต์ภาพแรกเป็นภาพผู้นำศาสนาท่านนี้เนี่ยไม่ได้ใส่นาฬิกาเรือนที่แพงๆ คือถูกลบออกฮะโดย Photoshop เสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยมีคนเอาไปท้วงติงบอกเฮ้ยจริงๆแล้วเขาใส่นาฬิกาเสร็จแล้วทาง ทาง Church Orthodox Church ของรัสเซียเขาก็เลย เผยแพร่อีกภาพหนึ่งออกมา ซึ่งเป็นภาพของผู้นำศาสนาเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนละเป็นล้าน นะฮะ พูดง่ายๆคือทำอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าใส่นาฬิกาแพงๆ เพราะเวลาคุณใส่นาฬิกาแพงๆ อย่างเช่นของเบรเก้แบบที่ Patriarch Kirill the First เขาใส่เนี่ยมันทำให้ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนไม่พอเพียง นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็นั่งลองคิดดู ถ้าคุณใส่นาฬิกาเบรเก้ คงไม่พอเพียง แต่ถ้าคุณ จะ ใส่ปาเต็กฟิลิป ยิ่งไม่พอเพียง ยกเว้นซะว่าคุณมีเงินเป็นพันล้าน คุณจะสามารถใส่นาฬิกาเรือนละประมาณ 2 หรือ 3 ล้านบาทได้ อย่างนั้นค่อยเรียกว่าพอเพียง หรือจริงๆแล้ว it's all hypocritical นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะ สงกรานต์ยังมีนะฮะ The Daily Dose Wake Up Thailand ก็มีนะฮะ ติดตาม World Update วันนี้ลาไปก่อนครับ